สวัสดีค่ะ เราใคร่ครวญพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 25 ข้อ 26 กันนะคะ เหตุฉะนั้นเจ้านายของดิฉัน พระเจ้าทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด และท่านมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด ด้วยว่าพระเจ้าทรงกระทำให้ท่านระงับเสียจากความผิดที่ทำให้โลหิตตก และจากการแก้แค้นด้วยมือของท่านเอง เพราะฉะนั้นขอให้ศัตรูของท่านและบรรดาผู้ที่กระทำร้ายต่อเจ้านายของดิฉันจงเป็นอย่างนาบาล พระคัมภีร์ที่ยกมาคือคำพูดของนางอาบิกายิลที่กล่าวแก่ดาวิดเมื่อเผชิญหน้ากับดาวิดที่กำลังยกกองกำลังมาจัดการกับนาบาล พระคัมภีร์เปิดเผยว่านางก้มลงตรงหน้าดาวิดและพูดกับดาวิดในฐานะที่นางคือผู้รับใช้ของดาวิดเพื่อขอร้องมิให้ดาวิดทำร้ายนาบาลตามที่ตั้งใจนั้น โดยนางกล่าวถึงความบาปที่ดาวิดจะต้องมีมือเปื้อนเลือดจากการฆ่านาบาลในครั้งนี้ แต่ขอให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงลงโทษนาบาลด้วยพระองค์ที่นาบาลไม่ยำเกรงพระเจ้าและให้เกียรติคนของพระเจ้า นางอาบิกายิลมีความเข้าใจชัดเจนว่าดาวิดคือบุคคลที่พระเจ้าทรงเลือกให้นำคนอิสราเอลต่อจากซาอูลแน่นอน เชื่อว่าเรื่องราวที่ซาอูลไล่ล่าดาวิดมาตลอดคงเป็นที่รู้กันในหมู่คนยุคนั้น อาบิกายิลเลือกข้างพระเจ้าและเลือกดาวิดเป็นนายเหนือตนเอง จึงพูดและเรียกขานดาวิดในฐานะเจ้านายของนาง และความเชื่อของนางที่พูดว่า พระเจ้าทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด ดาวิดมีชีวิตอยู่ฉันใด ก็เป็นการยกให้ดาวิดเป็นบุคคลที่เหนือกว่าตนเอง และเป็นการยอมรับการทรงเลือกของพระเจ้าชัดเจน คำกล่าวของอาบิกายิลสามารถยับยั้งความบาปที่ดาวิดจะจัดการนาบาลได้ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระเจ้า นางอาบิกายิลเป็นหญิงที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้เพื่อแผนการของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน